สวัสดีครับผมนะครับ วันนี้นะฮะจาก เอ็น พี Shop นะครับ เดี๋ยววันนี้นะครับมารีวิวนะครับเป็นสินค้าเครื่องบินบังคับวิทยุนะครับ ในรุ่นยี่ห้อของ XK นะครับ รหัส เอ สองเก้าศูนย์ F สิบหก Fighter สองจุดสี่ กิกะเฮิรตซ์ นะฮะ Radio Control Airplane นะครับ เป็นเครื่องบินบังคับ F สิบหก นะครับ ขนาดอ่าระบบสาม Channel นะฮะ ระบบไจโรช่วยเสริมการบินนะฮะ แล้วก็เป็นระบบ servo แล้วก็เป็นพวกอ่าระบบภายในเป็น board control นะครับ ซึ่งมันจะเป็นระบบอิเล็กทรอนิกส์สมัยใหม่นะครับ ก็เลือกบินได้ในโหมดการบิน สาม ดี หก จี นะครับ จะใช้ไจโรหรือไม่ใช้ไจโรก็ได้นะครับ ขนาดมิติตัวลำนะฮะ ปีก สามสิบ เซนหน่อยๆนะครับ ลำตัวก็ สี่สิบ เซนนะครับ น้ำหนัก หกสิบห้า กรัม มอเตอร์เป็นรหัส หนึ่งศูนย์สองศูนย์ นะครับ สามจุดเจ็ด โวลต์ แบตเตอรี่ หนึ่ง เอส สามจุดเจ็ด สี่ร้อย มิลลิแอมป์นะครับ อ่า บอร์ด control Diffusion นะฮะ Off Flavor อะไรอ่ะ อ่านไม่ออก Socket นะครับ อ่า Socket ก็คือมันจะเป็นบอร์ดชนิดแบบไม่มีบัตรกี คือทุกอย่างจะเป็นปลั๊กเสียบนะฮะ นะครับ รีโมทคอนโทรลนะครับ ก็ลักษณะแบบนี้นะ อันนี้ก็เป็นของภายนอกนะครับ วันนี้วันที่ วันที่เท่าไหร่ เพื่อยืนยันตัวตนในการรีวิวว่าเราเป็นหนึ่งเดียวณเวลานี้นะครับ วันอังคารที่ แปด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ สำหรับรุ่นนี้นะครับ ก็ยังไม่มีคนไทยนะครับ รีวิวนะครับ ซึ่งผมนั่นเป็นคนแรกนะฮะ โอเค เรามาแกะกล่องกันนะครับ แกะกล่องออกมาก็จะมีเป็นแพ็กเกจโฟมรองรับอีกหนึ่งชั้นนะครับผมจกเอาถ่านก่อนครับ ก็มาดูนะครับ มันก็จะถูกแพ็คมาอย่างดีนะครับ มีเป็นกล่องโฟมด้านในก็คือกันกระแทกนะครับ อันนี้เป็นตัวลำนะฮะ เอฟ สิบหก สวยนะครับ เดี๋ยวจะอธิบายอีกทีหนึ่ง นี่ก็รีโมทคอนโทรล รีโมทคอนโทรลนะครับ ใส่ถ่านสี่ก้อน สำหรับคลิปของผมนะครับ ใครอยากจะมาเป็นลูกค้าสนใจอยากได้โทรสั่งซื้อ แอดไลน์สั่งซื้อนะครับ พร้อมนะครับ พร้อมอยากได้โทรสั่งซื้อ แอดไลน์สั่งซื้อนะครับ ราคาระบุที่คลิปวิดีโอครับอย่างชัดเจนการรีวิวรายละเอียดอุปกรณ์ที่ได้ ก็จะไปตาม step ของการรีวิวนะครับ ประเภท add มาแล้วถามว่าขอรายละเอียดเพิ่มเติมนี่ไม่ต้องขอนะครับ รายละเอียดเพิ่มเติมเพราะทุกอย่างมันอยู่ที่คลิปวิดีโอนะครับ อันนี้ก็คือแผ่นหาง rudder นะครับ ส่วนใครจะมีอคติอะไรกับผม อันนั้นแล้วแต่คุณนะครับ ไม่ต้องมาคอมเมนต์แสดงความคิดเห็นอะไรกับผมนะครับ ผมไม่ได้ต้อนรับคำวิจารณ์จากใครทั้งสิ้นนะฮะ แล้วผมจะปิดคอมเมนต์ด้วยนะครับ ป้องกันนะฮะ ไม่ให้ใครมาวุ่นวายกับช่องของผม ส่วนคนที่จะสั่งซื้อจริงๆ เขาไม่มาคอมเมนต์สั่งซื้อหรอก เขาก็คงจะโทรสั่งซื้อนั่นแหละนะครับ อย่างมาคอมเมนต์มันเลอะเทอะนะฮะ เข้าเรื่องนะฮะ มอเตอร์ก็เป็นขับหลังนะครับ มีรูอากาศไอ้รูระบายความร้อนที่มอเตอร์ด้วยนะครับ คุณจะบอกว่ามอเตอร์พวกที่เป็นแปลงถ่านเดี๋ยวนี้นะครับ ทนทานนะฮะ ไม่มันต่างจากสมัยก่อนนะครับ ซึ่งบินรอบสองรอบก็ไหม้นะฮะ ก็จะมีใบพัดสำรองมาให้นะครับ แล้วก็อันนี้จะเป็นที่ชาร์จนะครับ ชาร์จ ยู เอส บี คือชาร์จกับที่ชาร์จมือถือ แล้วก็เอาแบตนะครับเข้าไปเสียบ คือเวลาลักษณะการชาร์จนะครับ ถ้าเสียบในฝั่งนี้แล้วเสียบชาร์จอยู่นะครับ ไฟมันจะดับ ก็คือไฟติดคือเต็มนะฮะ แล้วก็มีไขควงนะครับ เดี๋ยวจะต้องใส่ตัว rudder นะครับน็อตเขามีมาให้สองตัวนะครับ ก็คือถ้าคุณทำหายก็นั่นแหละ ตามนั้นไม่มีน็อตยึดนะครับ หาไม่ได้นะครับ มีมาให้แค่นี้ ก็จะต้องไปติดกาวเอานะครับ รุ่นนี้ก็จะเล่นง่ายนะฮะสำหรับใครที่ มันจะมีคนบางกลุ่มนะครับ ซึ่ง อยากจะได้แต่แบบใหญ่ๆ ไม่รู้ไปดู คลิปเมืองนอกมา คุณเห็นมันเล่นง่าย คุณเลยแบบ อยากจะได้แบบใหญ่ๆ เสียงดังๆ เร็วๆ นะครับ ซึ่งมันก็มีขายนะครับ แต่ถ้าเป็นผม ผมจะไม่ขายให้คุณ นะครับ คุณบินไปคุณซื้อห้าหกพัน คุณบินไปทีเดียวคุณตกหักเละเทะ คุณก็หน้างอแล้ว แล้วต่อไปคุณจะมีกำลังใจซื้อเล่นไหม คุณก็ด่าผมอีกว่า ขายของไม่ทนทานให้ แต่ที่จริงคือคุณเล่นไม่เป็น นะครับ ผมรีวิวผมจะพูดที่ ชัดเจนนะครับ ผมจะไม่เอาอกเอาใจใครทั้งสิ้นนะฮะ คือผมจะพูดตามความจริงอะนะครับ เพราะความจริงมันสิ่งไม่ตาย การเอาอกเอาใจพูดประหลาะมันก็คือการตอแหลอย่างหนึ่งนะครับ ผมไม่ชอบ นี่ก็คือ อ่าเสียบสายแบตเตอรี่นะครับ อืม ผมก็ จะพูด ถามว่าเพราะไหมมันไม่เพราะหรอกนะครับ ส่วนมาก คนก็ชอบคนที่พูดจริงๆมากกว่านะครับ ก็อย่ามาหาความไพเราะจากผม โอเคนะครับ เสียบปุ๊บ มันพร้อมที่ทำงานเลย นะครับ ปุ๊บ เราก็ลองเปิดรีโมทดูนะฮะ นะครับ มันจะเป็นมิกด้านหลัง นะครับ เนี่ย up down up down ซ้ายขวา นะครับ เป็นระบบไจโรนะครับ สังเกตเวลาผมขยับ มันจะขยับตามนะฮะ เนี่ยช่วยกัน ก็คือถ้าเรานะครับ มีพื้นเรียบๆ ก็คือเราวิ่งขึ้นได้จากพื้น อันนี้เราก็ท้องไร่ท้องนานะครับ ก็รีวิวที่มันปลอดภัย จากการรบกวนคนอื่นนะครับ แล้วก็สะดวกเราด้วยพื้นที่กว้างขวางนะครับในการเล่น ก็พุ่งไปได้เลยนะครับ พุ่งไปแล้วก็เร่งนะครับ เร่งสุดอะนะครับ แล้วก็ประคองนะครับ ไม่ต้องไป อินกับคลิปฝรั่งนะครับ ที่จะต้องวิ่งแล้วก็พุ่งนะครับ เดี๋ยวสะดุดล้มนะฮะผม ของผมก็จะไปในแนวแบบนี้นะครับ ก็เกือบ เกือบไม่พ้นเหมือนกัน ฝนก็มาแล้ว โอ้ เหนือความคาดหมาย ก็บินบินเดียวเรื่องนะครับ บินดีนะครับ ยอด ราคาพันกว่าบาท เป็นไง เทพไหมนะครับ ขึ้นจากมือก็ต้องลงด้วยมือนะครับ ประทานโทษ ช้าไป นะครับ พุ่งต่ำไป โอ้ ทดสอบ ความชำนาญในตัว นะครับ ชนต้นไม้ไม่หักไม่แตกนะครับ บินได้ต่อนะ ที่จริงมันไม่ <laughs> เป็นการทดสอบอะไรหรอกผมบินพลาดหลบไม่ทัน โอ้สุดยอดบินดีนิ่ง ท้องฟ้าก็มืดมาเชียวนะครับพักนี้ผมจะลงคลิปไม่ค่อยถี่เท่าไหร่ ฝนตกนะครับ แล้วเวลาการบินนะครับ สิบห้าถึงยี่สิบ นาทีแล้วแต่ ผู้เล่นว่าชำนาญแค่ไหน นะครับแบตเตอรี่เสริมมีขายนะครับก็ละสองร้อย สำหรับใครที่แบบอคติกับผมนะครับไม่ชอบการรีวิวไม่ชอบการพูดจาของผมนะครับ <laughs> มันก็แล้วแต่คุณผมเชื่อว่า เกินครึ่งนะครับที่มีคนชอบผม กับการที่ผมรีวิวแบบนี้ นะครับ อย่างผมรีวิวผมจะไม่ใส่เอฟเฟกต์ เสียงดนตรีอะไรทั้งสิ้นนะครับ พื้นฐานชีวิตเป็นยังไงการรีวิวก็จะเป็นอย่างนั้นนะครับ ผมจะไม่ สร้างภาพอะไรให้ดูดีทั้งนั้นนะครับคือการขายสินค้าก็รีวิวสินค้า นะครับก็ไม่ต้องไปสร้างภาพให้มันดูดีมากมายครับคนก็อยากเห็นของจริงมากกว่า เสียงเครื่องบินก็ต้องเป็นเสียงของมันนะครับ อย่าไปเอาเสียง ดนตรีเอฟเฟกต์อะไรมาใส่ โอเคนะครับ เดี๋ยวผม ขอวนอีกรอบแล้วก็เอาลงจอดนะครับ มันก็สมควร ก็ถือว่า ทดสอบผ่านนะฮะ เอาใหม่นะครับ เป็นลมแบบเท่ๆ รับไม่ทัน โอเคนะครับสำหรับใครที่ชื่นชอบนะครับ กดไลค์กดแชร์นะครับ กดติดตามนะครับ อยากได้ก็สั่งซื้อ แอดไลน์ ไอ ดี ราคาอยู่ที่คลิปวิดีโอครับผม สวัสดีครับ